อบต.บางโปรงร่วมกับวัดบางโปรงสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ
เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 17 เมษายน 2567 ที่สนามแข่งขันกีฬาสะบ้าชนไก่ วัดบางโปรง ตำบลบางโปรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรง ร่วมกับวัดบางโปรง นำโดยพระครูพุทธิสารโสภิตหรืออาจารย์เสก เจ้าคณะตำบลสำโรงเหนือ เจ้าอาวาสวัดบางโปรง และพระสาโรจน์ธีรพัฒโท เลขานุการเจ้าอาวาสวัดบางโปรง สืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 เมษายน 2567 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 15,000 บาท โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ได้แก่สะบ้าชนไก่ประเภทเดี่ยว สะบ้าชนไก่ประเภทคู่ และสะบ้าชนไก่ประเภทเด็ก จำนวนลูกสะบ้า 20 ลูก ไก่ 5 ตัว ผู้แข่งขันฝ่ายใดนะคะ สามารถล้มไก่ได้มากสุดจะเป็นผู้ชนะ และกรณีล้มไก่ได้ 5 ตัวจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปค่ะ โดยบรรยากาศในการแข่งขันนะคะ มีนายปีชานิ่มเนียน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรง นายชโยดมนาคะปักศิลรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรง นางสาวบังออนกลุดผู้ ประธานสภาอบต.บางโปรง นายอนุศักดิ์พรหมโพ รองประธานสภาอบต.บางโปง ดร.วิชัยจันจำรูน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวออนอนงวิสิตโสภา หัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ร่วมให้เกียรติร่วมมอบรางวัล พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนตำบลบางโปรงและตำบลใกล้เคียง เข้าร่วมชมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสะบ้าชนไก่กันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับการละเล่นสะบ้าชนไก่นะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวชุมชนตำบลบางโปรงมาอย่างยาวนาน นิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน สร้างความสามัคคีของคนในชุมชน เป็นการละเล่นที่ทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อยู่กันอย่างสงบสุข เป็นการฝึกสมาธิทำให้คนจิตใจเยือกเย็น สุขุม เนื่องจากต้องใช้สมาธิแน่วแน่ในการทอยค่ะ
สวัสดีครับผมอนุศักดิ์พรหมโพ รองประธานสภาอบต.บางโปงนะครับ วันนี้ เราได้ทำการจัดการแข่งขัน กีฬาพื้นบ้าน สะบ้าชนไก่ เพื่อให้เกิดความร่วมสามัคคีของประชาชนชาวบางโปรงในพื้นที่นะครับ กีฬาสะบ้าชนไก่นี้มีมาประมาณ100 ปี แล้วนะครับในครั้งนี้ วัดบางโปงร่วมกับอบต.บางโปง เป็นผู้จัดงานนี้ตัวผมและคณะกรรมการเป็นผู้จัดงาน มีแข่งขันประเภท เดี่ยว ประเภทคู่และประเภทเดี่ยวเด็ก วันนี้เป็นวันชิงชนะเลิศของแต่ละรุ่นนะครับก็ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูพุทธิสารโสภิต ท่านพระอนุสรณ์พรหมโพ ท่านพระสาโรจน์นิ่มเนียม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และมอบของรางวัล ให้แก่การแข่งขันครั้งนี้และก็ขอบคุณไปยัง พี่ป้าน้าอา บริษัทห้างร้านที่ร่วมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นนะครับ สืบสานประเพณีอนุรักษ์ กีฬาพื้นบ้านของไทย ต่อไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ